สวัสดีค่ะ วันนี้ต้าจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ จิตวิญญาณที่ลงมาเกิด 144,000 คนให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ เพราะว่ามีคนถามมา แล้วก็เกี่ยวกับยานแม่เยรูซาเล็มด้วยค่ะ แต่จริงๆแล้วจิตวิญญาณที่ทำสัญญาที่ลงมาเกิดพวก Starseed Lightworker เด็ก Indigo เด็กคริสตัลหรือว่าเด็กสายรุ้งอะค่ะ มีมากถึง 4,500 ล้านคน คือเยอะกว่าคนบนโลกนี้ค่ะ แต่คนบนโลกนี้ก็มีความสำคัญเท่าเดียวกัน เพราะว่าทุกคนน่ะมาจากมิติที่สูงก็คือเป็นจิตวิญญาณที่สูง แล้วก็ทุกคนบนโลกใบนี้มีความสำคัญเท่ากันหมดเลย แล้วก็แต่ว่าทุกคนมาหาประสบการณ์ที่มิติที่ต่ำนี้ มิติทางกายภาพ ทีนี้เผอิญว่ามืดของโลกนะคะ และทีเนี้ย พอถึงวันที่เขาให้ ข้างบนมาช่วยหมายถึงว่า พวกมิติต่างๆ คนในมิติข้างบนนะคะ มิติที่สูง หรือว่าเพื่อนเราที่อยู่มิติที่สูงค่ะ ให้มาช่วยหน่อย ให้มาช่วยคนบนโลกนี้ที่ติดอยู่บนโลกนี้ ที่กำลังมืดเนี่ยเขาครองโลกอยู่ ทีเนี้ยแย่แล้ว คือคนบนโลกเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ ทีเนี้ยพระผู้สร้างเขาก็เลยส่งตัวแทนบีอิ้งต่างๆนะคะ ทุกมิติหลายมิติเลย แล้วก็มนุษย์ต่างดาวเผ่าพันธุ์ต่างๆ ปรมาจารย์ผู้รู้ต่างๆ ลงมาเพื่อที่จะมาช่วยโลกของเรา แต่การมาเกิดบนโลกมนุษย์เนี่ยมันเป็นแผนการของสภากาแล็กติกเนาะ ที่ส่ง พวกที่เป็น being ที่หรือว่าเขาเรียกว่าฝ่ายแสงนะคะ พวกทำงานแสงมีมากถึง 4,500 ล้านคน แต่ว่ามันจะมีดวงจิตวิญญาณที่มาจากของ คำทำนายใหม่ของกรุงเยรูซาเล็มอะค่ะ จะมีถึง 144,000 คนนะคะ ก็อันนี้ก็เลยจะมาเล่าอ่านให้ฟังแล้วกันนะคะ อ่านช้าๆเพื่อให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจไปด้วยนะคะ คำทำนายใหม่ของ กรุงเยรูซาเล็ม ในคำพยากรณ์เรียกว่าเยรูซาเล็มใหม่ มันเป็นยานที่ใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างในอวกาศ มีขนาดใหญ่กว่าโลกประมาณ 5 เท่า และ ได้รับการทำนายว่าจะมาถึงโลกในช่วงเวลาการเปลี่ยนผ่านสุดท้ายไปยังมิติที่ 5 ของกลุ่มมนุษย์โลก เรือยานลำนี้เป็นที่อยู่ของเผ่าพันธุ์เทวทูตในกาแล็กซี่ หลายร้อยเผ่า นอกจากนี้ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์และพืชหลายล้านสายพันธุ์จากทั่วจักรวาล ยานลำนี้เป็นทวีปที่เต็มไปด้วยธรรมชาติทุกชนิด วิมานแก้วอันเป็นที่อาศัยของครอบครัว อันเป็นที่รักของเราทั้งหลาย ในตัวยานพื้นทั้งหมดทำมาจากทองคำบริสุทธิ์ แพลทินัม เงิน ทองแดง แพลเลเดียม อิริเดียม โลเมียม และอื่นๆ ผนังของยานทำมาจากคริสตัลบริสุทธิ์ เปล่งแสงสีที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน แกะสลักด้วยมรกต ทับทิม ไพลิน อเมทิสต์ และอื่นๆ การสั่นสะเทือนนั้นสูงมากจนหยุดเวลาไว้ ทุกอย่างสร้างด้วยรูปทรงเลขาคณิตอันศักดิ์สิทธิ์ การรักษานั้นทรงพลังมาก จนทำให้ร่างกายสร้างใหม่ เมื่อควอนตัมลิปสุดท้ายเกิดขึ้น ผู้ร่วมสร้าง 144,000 คนที่จุติบนโลก จะถูกลบออกจากเมอร์คาบาทรงกลมแห่งแสง และยกระดับ เข้าไปในยานลำเล็ก จากนั้นก็จะย้ายไปยานแม่เป็นเวลา 3 วันบนโลก เมื่อเวลาผ่านไป 3 วันบนโลกจะถูกมองว่าเป็น 3 ปี ในระหว่างนั้น ดวงวิญญาณทั้ง 144,000 คน จะมีภาชนะทางกายภาพของพวกเขาที่ได้รับการปรับปรุง จากข้างบน พวกเขาจะถูกฝึกให้กลับมาดูแลอย่างเต็มที่ ดังนั้นพวกเขาจะนำไปสู่ดินแดนส่วนรวม เพื่อตระหนักถึงวิวัฒนาการของความทรงจำทางสังคมที่ซับซ้อนทั้งหมด ดวงวิญญาณทั้ง 144,000 คน หรือว่าเรียกว่าบิ๊กโซ หรือว่าดวงจิตวิญญาณที่ใหญ่ พวกเขานอนอยู่บนพื้น วิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ เป็นวิญญาณที่บริสุทธิ์ พวกเขามาจากชั้นบรรยากาศสูงสุดของแสง พวกเขามีภารกิจที่ยอดเยี่ยม พวกเขามีภารกิจที่ทรงพลัง พวกเขานำสะพานเชื่อมคนเหล่านั้นไปสู่มิติใหม่ของมัน พวกเขานำพาชีวิตก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป พวกเขาเป็นผู้ริเริ่มจิตสำนึกใหม่ที่สูงขึ้น พวกเขามีหน้าที่สร้างแบบจำลองอันศักดิ์สิทธิ์บนโลก ดวงวิญญาณส่องสว่าง 144,000 ดวง ส่องแสงเหมือนดวงอาทิตย์นับพันดวง พวกเขาจะพบกับยุคทองบนโลกที่จะคงอยู่ไปอีกพันปี พวกเขามีกุญแจที่เข้าถึงมนุษยชาติสู่ยุคใหม่และจิตสำนึกใหม่ พวกเขามีความรักและแสงสว่างนำทาง และเป็นพรแก่ทุกสิ่งและทุกคนที่อยู่บนเส้นทางของพวกเขา พวกเขาเป็นผู้นำพาความมั่งคั่งภายใน เหมือนทองคำและเพชรที่ทุกคนพกพา พวกเขามาที่นี่เพื่อกำจัดการบิดเบือนหรือการปฏิเสธใดๆที่ทำร้ายมนุษยชาติ พวกเขานำภารกิจแห่งแสงที่ยอดเยี่ยมมาให้ พวกเขาได้รับเลือกให้ร่วมกันและเชื่อมต่อโลกด้วยพลังอันศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาอยู่ที่นี่เพื่อเตือนมนุษยชาติให้ระลึกถึงสมบัติล้ำค่าที่เราสวมใส่ ในฐานะลูกของพระเจ้าในตัวของเรา พวกเขามาที่นี่เพื่อบอกเราว่าเราเป็นทายาทแห่งอาณาจักรของพระเจ้า โลกตื่นขึ้นภายในและภายนอก แม้ว่าบางครั้งคุณจะมองย้อนกลับไปหลังจากการตื่นขึ้น ที่โลกเข้ายึดครองอย่างหนาแน่น ทุกสิ่งจะแตกต่างออกไปจิตวิญญาณแห่งความสามัคคีจะปกครอง เราจะกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่พูดได้เพียงภาษาเดียว คือภาษาแห่งความรัก ศาสนาเดียวที่เราทุกคนจะเคารพ และรับรู้และเราทุกคนจะมีชีวิตอยู่โดยไม่มีข้อยกเว้น มันก็คือศาสนาแห่งความรัก มันจะเป็นความรักเท่านั้นและเป็นหนึ่งเดียว พลังอัน ทรงพลังกลับมา หลายคนจะตื่น หลายคนจะรู้สึกและรับได้ ปล่อยให้เขาทำงานอันศักดิ์สิทธิ์ของเขา โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โลกเก่าดับตลอดกาล มีดวงวิญญาณขนาดใหญ่ที่บริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ 144,000 ดวงบนโลก พวกเขาเป็นเจ้าแห่งแสงสว่างและความรัก พวกเขาแสดงวิธี พวกเขาแสดงทิศทางที่คุณต้องปฏิบัติตาม พวกเขานำคุณไปสู่ประตูสวรรค์ซึ่งทุกคนจะเข้ามาคนเดียว พวกเขาอยู่ที่นี่เพื่อนำสวรรค์มาสู่โลก พวกเขาอยู่ที่นั่นเพื่อเตือนคุณ และคุณก็เปล่งประกายได้เช่นกัน ก็คือว่าใครตื่นขึ้นก่อนก็ไปปลุกคนที่ ยังไม่ตื่นนะคะ คือช่วยๆกันค่ะ จริงๆแล้วความสำคัญของทุกดวงจิตวิญญาณที่อยู่บนโลกใบนี้มีความสำคัญเท่าๆกัน ทุกคนคือผู้ที่ส่องแสง ทุกคนคือ Starseed และทุกคนมีความเท่าเทียมกันทั้งจักรวาล มันอยู่ที่จิตของเราใครตื่นขึ้นก่อน ใครมีจิตสำนึกที่ดี ลดทิฏฐิอีโก้อัตตาของตัวเอง แล้วก็หันมาช่วยกันสร้างโลกใหม่ให้สวยงาม แล้วก็ช่วยกันส่องแสง ให้ทุกคนตื่นขึ้นด้วย ความรักและแสงสว่าง แล้วก็พลังงานบวกสร้างความถี่สูง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้มาพูดให้ฟังเรื่องที่มีคนถามเรื่องจิตวิญญาณทั้ง 144,000 คือใครและเป็นใครคืออะไรก็เลยต้าก็เลยเอามา อ่านให้ฟังนะคะ พอจะเข้าใจกันบ้างแล้วนะคะ คลิปนี้งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ